สวัสดีครับ วันนี้มา ต่อเครื่องควบคุมอุณหภูมิและความชื้น SCT 3028 ให้ลูกค้านะครับ จะมารับไปประกอบตู้ไม้อัดนะครับ จะทำเป็นตู้ใหญ่นะครับ ฟักทีเยอะครับ อยากได้มีตัวทำความชื้นด้วย อยากได้ตัวรุ่นประหยัดนะครับ ตัวนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับทำความชื้นได้ด้วย ทำความร้อนได้ด้วยนะครับ คือลูกค้าจะเอาอุปกรณ์ไปประกอบนะครับ ผมเพียงแต่ว่าต่อสายตั้งค่าให้นะครับ แล้วก็ลองเครื่องนะครับ อันนี้อุณหภูมิครับ ตัดแล้วนะครับ นี่วัดความชื้นนะครับ วัดความชื้น ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคตัดเลยครับ แล้วมาดู อุณหภูมิความร้อนนะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสั่งได้นะครับ ว่าจะเอาอุณหภูมิไหนนะครับ นี่ก็ตัดแล้วนะครับ ความชื้นลดลงมาก็ เครื่องก็ทำความชื้นอีกนะครับ นี่ก็ ความชื้นก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ตัวทำความชื้นตัวใหญ่นะครับ เราสามารถรีลดได้นะครับ รีลดได้นะครับ ออกน้อยๆก็พอนะครับ ออกมากก็ ไม่ค่อยดีนะครับ ตัดแล้วครับ นี่ผมจะต่อเข้าๆให้นะครับ แล้วก็จะมีพัดลมไปให้นะครับ คือลูกค้าจะเอาขั้วหลอดไฟ ด้วย อันนั้นก็แล้วแต่จะคุยกันนะครับ แล้วแต่อยากได้นะครับ หรือจะเอาแต่ตัวควบคุม กับพัดลม ตัววัดความชื้นหลักๆนะครับ บางทีอันไหนหาได้ก็ซื้อเอาเองก็ได้ใช่ไหมครับ หรือจะเอาให้มันครบเลยก็ได้ ไม่ต้องไปหานะครับ โอเคครับ มารับได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ